นี่ สาวใหญ่ของเรานะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพัง คำหมื่นนะครับ สวัสดีตอนเย็นนะครับผมบรรยากาศดีๆที่หมู่บ้านช้างบ้านทารานะครับ ครับผมหลังจากที่พาช้างกินน้ำอาบน้ำเสร็จแล้วก็ มานั่งเล่นรับลมเย็นๆนะครับผม นั่นก็จะเป็นพังคันเงินกับแม็กกี้นะครับผม พาสองสาวไปอยู่ด้วยกันนะครับ พาแม็กกี้เดิน รอบๆบริเวณนะครับ เพื่อจะได้ชิน เพื่อจะได้ชินกับการ อยู่ที่ท่าลาดของเรานะครับผม ชินกับบรรยากาศ ดีๆนะครับ ไม่เหมือนอยู่ที่บ้านนะครับ อยู่ที่บ้านจะมีแต่ ภูเขานะครับ นี่ก็สาวพี่ดาวครับ นี่ สาวใหญ่ของเรานะครับผม หัวหน้าซุ้มใต้สะพานนะครับ นี่คือเจ้าถิ่นนะครับ คนอ้วนพาแม็กกี้เดินเล่นนะครับผม ตอนนี้เดินกลับมาแล้วนะครับ พาแม็กกี้ไปเดินเล่น เดินสวยมากเลยครับผม โอ้โห เก่งมากครับ คือน้องเขาก็นิสัยดีอยู่แล้วนะครับผม แค่มาปรับสถานที่เล็กน้อยนะครับผม ปรับเปลี่ยนบรรยากาศเล็กน้อยครับ คือปกติจะอยู่กับป่ากับเขานะครับผม มาทีนี้ก็จะเป็น ทุ่งกุลานะครับผม เดี๋ยวจะมาแวะมาหาคำเหมือนนะครับ มาแล้วนะครับผม
ยืน บนสูง ทักทาย เอฟ ซี เร็วเมื่อกี้จ้าสวยเร็ว จ้า
มาเทียบกับคำหมื่นนะครับผม
ครับ ไม่มาเทียบว่าจะใครจะสูงกว่ากันครับผม เฮ้ย เทียบ เฮ้ยสูงกว่า
ใครจะสูงกว่านะครับผม เพราะว่าคำหมื่นของเราอยู่ที่ต่ำนะครับ
ฉันถึงมือฉันฉันถึงมือ
โอ้ได้เขียนหน้าสวยแต่คนอ้วน
ครับ ลองครับผมลองลองไงครับผม
ลองไล่
ครับ ตะกี้ว่าสร้างไหมก็สร้าง
หนูครับดูด้านข้างนะครับผม น้องแม็กกี้ก็เหมือนจะสูงกว่านะครับผมหรือยังไงคุณอ้วน
สูงกว่าครับผม
คำหมื่นอยู่ที่ต่ำนะครับผม
ครับผม
ครับคำหมื่นอยู่ที่ต่ำนะครับ
สูสีครับ
สูสีครับผมน่าจะไล่เลี่ยกับคำหมื่นนะครับผม
สูงกว่าขันเงินนี่ฝามือหนึ่งครับ
สูงกว่าคันเงินนิดนึงเนาะ ดูบ้านท้ายกันครับผม โอ้เทียบไม่ติดเลยครับบ้านท้ายนะครับ
มันก็ลิงรุ่นเดียวกัน
ไปเลี้ยงงัวบ่
โอ้ใหญ่มากเลยครับผมมุมนี้ครับผม
แม่นน่ะเนาะถามกัน แต่ว่า
อีกไม่นานนะครับผมหุ่นแล้วก็จะ อวบเหมือนคำหมื่นนะครับ
มึงก็สอมันเหรอ
คำหมื่นอยากสัมผัสแล้วนะครับ
เดี๋ยวก็ยิง
เททิมเลยดิ
นี่มึง
น้ำเท
มึง เออเอานี่ ตะกิ้วตะกิ้วสวย
เท เดี๋ยวกูเทให้เอง
บนสูง
ไปหยังกูสิเทน้ำทิ่มอยู่
ตะกิ้ว
ไอ้เมื่อก่อนเป็นช้างแสดงบ่
ครับ
เมื่อก่อนเป็นช้างแสดงนะครับผม
บนสูง ตะกิ้วสวยแล้วตะกิ้วสวยตะกิ้ว สวยดิสวยดิสวยดิ เดียวนะเออ
รุ่นลายก็ลืมคือว่าตัวบ่ได้ทวนเนาะ
ไปเข้าหลักแล้วครับ
ขานี่เป็นหย่อนเขายกล้อดู
ตกใจถุงพลาสติกนะครับผม เก่งเลยครับผมวันนี้เดินออก ออกเดินเชือกเดียวเลยนะครับวันนี้ วันนี้ออกเดินเชือกเดียวเลยนะครับออกไปกินน้ำอาบน้ำเชือกเดียวเลยครับ น้องปรับตัวได้เร็วมากครับ ก็นิสัยดีครับผม ใครก็เข้าได้นะครับ
เอา ยิง
ตอนนี้เริ่มมาชอบหญ้าใบข้าวบ้านเราแล้วนะครับผม รู้รู้ว่าใบข้าวนี้อร่อยแล้วครับผม กินดีมากเลยครับ อีกไม่นานนะครับผมอีกไม่นานหุ่นไม่ต้องพูดถึงนะครับ
ยิงยิง
ครับผมบรรยากาศสวยๆนะครับผมบรรยากาศดีมากเลยครับผม อือหือ บรรยากาศริมแม่น้ำนะครับผมสวยมากครับผมบรรยากาศเย็นสบายเลยครับ ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยครับผม ดูคนอ้วนเชียร์หน้าให้ครับผม ตอนนี้เราก็ระวังไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเรายังไม่รู้นี่จากนิสัยนะครับผมว่าเขาจะตกใจหรือจะ ตื่นอะไรหรือเปล่านะครับผมเราก็ต้องระวังนะก่อนนะครับผม ต้องติดโซ่ติดอะไรไว้ก่อนนะครับเวลาเดินนะครับผม เพราะเรายังไม่รู้จักนิสัยเขาดีนะครับ ก็ต้องศึกษานิสัยก็ศึกษาภาษาไปเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่าอยู่ที่นี่ก็จะส่วนมากก็จะพูดภาษาอีสานนะครับ ภาษาใต้เราก็จะปล่อย ปล่อยให้เขาลืมนะครับผมเพราะว่า เราก็จะใช้ภาษาพื้นบ้านเรานะครับ นี่ครับผมสองสาวไปเล่น คำอื่นแล้วนะครับผม ผักบุ้งกับแพรวานะครับ ไอ้ กลัวไหม
ไม่
ไม่
โอ๊ยพี่เสือแดง แม่หุ้มไป
สาวกระบือนี่ใจดีมากครับผมเด็กเล็กก็เข้าได้นะครับผม จับได้สัมผัสได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม บรรยากาศเย็นๆที่ใต้สะพานนะครับผมสดชื่นมากเลยครับผม ไว้เจอกันใหม่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ